สวัสดีค่ะ นี่ ศิลปะในการวาดรูปพญานาคเฮาสวยงามบ่ค่ะ นี่ละสิได้เอาไปประกวดรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่หลานสาวเขาวาดให้แล้วก็ย่าก็สิอั่นเฮ็ดเป็นคลิปลงไปเนาะ มันสวยดีนะ เขาอยู่ปอปอใดนะ อยู่ปอใด
ปสามทับสี่
ปสามทับสี่เว้าให้มันดีๆปสามทับสี่ค่ะเว้ามันดีๆ
ก็ ก็มันเปรี้ยว
มันบ่ได้เกี่ยวกันกับเปรี้ยว อธิบายให้เพิ่นฟังก่อน นี่ วาดรูปได้สวยงามบ่ค่ะพญานาค ว่าสิซื้อมาไว้จักโตอยู่มาวางไว้หน้าร้านนี่ได้ขายของดีๆแหน่ศิลปะจักศิลปะดอกพี่น้องเอ้ยนี่น่ารักบ่ตั้งดีๆมันก็สิเป็นหยังนี่ สวยงามอลามตานี่ล่ะ คือบ่วาดโตมันออกยาวๆแหน่เพราะมันแนมเห็นโตมันแหน่
ก็มันก็มันอยู่ในน้ำอ่ะไม่ยาก
เออ อ๋อ มันโผล่ขึ้นจากน้ำแม่นบ่นี่ อันลักษณะอยู่ในน้ำ เออแม่ย่าก็บ่รู้เนาะ คนเฒ่าจั่งซี้ล่ะ มันโผล่ขึ้นจากน้ำพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นหมดโต คน คน คนบ่ทันสมัยเขาว่าเนาะ เขาโผล่หัวขึ้นจากน้ำ เขาสิมาเล่นน้ำแม่นบ่ เขาขึ้นมาเล่นน้ำแม่นบ่ นี่ แน่
จะดับอีกแล้วมันดับเร็ว
เออ ยังบ่ทันได้พอจักนาทีอยู่สิดับแล้วพี่น้องเอ้ย สิเอาสวยงามแหน่ก็บ่ได้
หนึ่งนาทีแล้วไม่ใช่เหรอ
สิเอาสามนาทีบ่เอาหลายดอก
มะนาวจะกระเด็นเข้าหน้า
นั่ง เข้าร่มเอาแล้งเบิ่งพญานาคอั่นภาพจำลองภาพอันนี้เนาะ เขาวาดสวยงามอยู่ ศิลปะของเขาอยู่ดอก คันให้ย่าวาดเองก็จะหัวขึ้นหางหางขึ้นหัวตีลังกาเวิ้นพู้นแหล้ว <laughs> ตีลังกาหงายทวนพู้นแหล้ว หัวพญานาคไปตีอยู่หาง หางพญานาคตีอยู่หัวโอ้ย
เดี๋ยวหนูจะไปวาดรูปอะไรต่อก็มี
วาดรูปอิหยังอีก
ต่อเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถ้าแม่ย่าสายอันนี้เสร็จเดี๋ยวหนูจะไปวาดรูปต่อ
อืม เอาเลย วาดรูปหยังก็วาด วาดมาให้มันได้งามๆแบบนี้
แม่ย่าไม่รู้หรอกว่าหนูจะวาดรูปอะไร
วาดรูปหยังก็วาดมาโลด วาดรูปหยังก็สิเบิ่งเบิดนั่นล่ะ ซ่าเราบ่ได้เรียนหนังสือจบแค่ ป.สี่ หนึ่ง เรียน เรียน ม.เรียนหยังนำเขาก็บ่ได้เรียนดอก เพราะความยากจนไง พ่อแม่ยากจนน่ะ ลำบากลำบน อดทน อดกลั้น สู้ชีวิตบากบั่น ทนทนไปสู้สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันสิได้ เอ้ย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ พญานาคหัวเขียวค้ำคูณ
อ่ะ
สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย